สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคมนะครับเราไปดูผลบอลเมื่อคืนนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกับฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ของปราสาทเรือนแก้วเจอกับสาริกาดงนะครับก็จบด้วยการเจ๊ากัน 1-1 คู่ของเจ้าป่าพบกับม้าขาวอิปสวิตทาวน์ก็เป็นทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ชนะ 1-0 ส่วนคู่ของผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดเจอกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เบรนท์ฟอร์ดคว้าชัยไปด้วยสกอร์ 4-1 คู่ของหมาป่าวูฟแฮมตันเจอกับบอร์นมัธบอร์นมัธบุกเอาชนะวูฟแฮมตัน 4-2 คู่ของเวสต์แฮมเจอกับอาร์เซนอลอาร์เซนอลบุกเอาชนะเวสต์แฮม 5-2 ส่วนฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเลเวอร์เซนเอาชนะยูเนียนเบอร์ลิน 2-1 อาร์บีไลซิกเปิดบ้านพ่ายกับวอลบวก 1-5 ไฟบวกเปิดบ้านเอาชนะมึนเซ่นกัดบัก 3-1 แวร์เดอร์เบเมนเสมอกับสตุ๊ตการ์ท 2-2 เอาบวกเอาชนะโบคุม 1-0 ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเสมอกับบาเยิร์น 1-1 นี่ก็เป็นผลบอลพรีเมียร์ลีกกับบุนเดสลีกาของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่กำลังมองหากลุ่มนำเล่นกลุ่มทีเด็ดฟุตบอลหรือว่ากลุ่มข่าวสารกีฬานะครับ สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามการขอเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ไลน์ @TN777 นะครับ อย่าลืมแอดนำหน้าแล้วก็ภาษาอังกฤษเป็นพิมพ์เล็กซึ่งในกลุ่มเนี่ยเรามีการนำเล่นกันทุกวันนะครับหรือว่ามีข่าวสารส่งให้ในกลุ่มทุกวันนะครับก็อย่าลืมแอดกันมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ